สวัสดีจ้า จุมคนมักหวยมาแล้วจ้ากะสวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะแล้วก็ FC ที่น่ารักทุกคนกะกลับมาพบกันอีกแล้วกับแนวทางฮานอยเนาะพี่น้องเนาะของงวดวันที่ 26 กรกฎาคม 2563 เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สวัสดีสมาชิกทาง YouTube ด้วยเนาะค่ะ กะเป็นจั่งใดพี่น้องบ่ได้พ้อกันหลายมื้อเนาะค่ะเนาะหยุดยาวเนาะค่ะเนาะก็ขออภัยเนาะค่ะกะบ่ว่างเฮ็ดคลิปให้เลยเนาะค่ะเนาะ กะมื้อนี้เราก็มาลุยกันต่อกับแนวทางฮานอยเนาะพี่น้องแล้วก็เราจะไปลงแนวทางหวยลาวเราอีกเนาะค่ะ เราก็มาเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องว่ามื้อนี้ ฮานอยของเรา มันสิปังอิหยังเนาะค่ะ ก็ขอโทษขออภัยสมาชิกทุกท่านเนาะพี่น้อง ใส่ได้ทั้ง3นอยเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า VIP โอ้ มามื้อแรกก็เป็นจั่งซี้เลยเนาะ VIP มันก็ออกทั้ง3นอยเลยเนาะพี่น้อง ของวันที่26เนาะค่ะ26แม่นบ่26หรือ27ผิดพลาดหม้องใดก็ขออภัยเด้อพี่น้อง27เนาะ27 เดือน7แล้วก็ปี63เด่น มื้อนี้ขออนุญาตใส่ปากกาเด้อพี่น้องเพราะว่าบ่ทันได้ซื้อหมึก บ่ทันได้ซื้อหมึกเนาะค่ะ ฮานอยปกติของเฮาเนาะพี่น้องมื้อนี้เด่น6 7 8เนาะค่ะเนาะแล้วก็9 0 1นะคะ กำลังเสริมของเฮา กำลังเสริมก็คือ9อันนี้ก็คือ2เนาะค่ะ เด่นวิ่งรูด เด่นวิ่งรูด มื้อนี้ของเฮาเด่นหยัง ของเฮาเด่นหยังพี่น้อง เด่นเก้าเนาะค่ะเนาะเด่นวิ่งรูด9 9กับ4นะคะ คือบ่มี4ล่ะพี่น้อง9กับ4หลักร้อย หลักร้อยเขามี 1กับ0เนาะค่ะ หลักร้อยมี1กับ0ต่อมาเรามาจับตัวเด่นกัน ตัวเด่นเก้าเด่นเราก็สิได้ เราก็สิมี96 97 98เนาะพี่น้องแล้วก็90 91 92จับวินหมดเลยเนาะค่ะ ต่อมาเด่น4เด่น4ของเราก็สิวินหมดคือกันเด้อพี่น้องก็สิมี46 47 48 40เนาะพี่น้อง41แล้วก็42เนาะค่ะ ได้ประมาณนี้เมื่อวานมันออก154กับ72เนาะพี่น้อง72ตัวกันของเฮา ตัวกันเฮาก็สิมี82 62เนาะค่ะ82 62ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ตัวกัน3ตัว ปากกาแดงเฮาก็ออกอยู่เด้3ตัวนี้ ก็จะมีเนาะค่ะ1กับ0 91 90มีบ่พี่น้องก็มีได้90 91เห็นบ่3ตัวเฮาก็สิเอา491เนาะค่ะเนาะแล้วก็490 491 490 410มีบ่มีอยู่ได้10เนาะค่ะ เอาไปบ่410 940 941 410 910ก็ได้เนาะค่ะเนาะนี่910ก็มี190จังซี่เนาะค่ะ410นี่ก็มีเนาะค่ะเนาะก็จับใส่กันก็ได้ อะหยังนะ140จังซี่ก็ได้เนาะค่ะ72หรือว่าสิเป็น42ก็ได้เด้อพี่น้องเฮาก็สิเอา142เนาะค่ะ142ประมาณนี้เนาะค่ะ แนวทางของเฮาเนาะค่ะ ใส่ได้ทั้ง3น้อยเลยเนาะพี่น้องแต่ว่า VIP ของเฮานี่ก็ มันชอบเอาของอัน น้อยปกติไปออกแม่พี่น้อง ก็ลองมึงเนาะพี่น้องเนาะก็วินเอาหมดทั้ง3น้อยก็ได้เนาะค่ะ นี่ก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะ 94เฮามีบ่94เฮาคือบ่มีพี่น้อง เอา49นำเนาะพี่น้อง49อีกตัวหนึ่งขอเป็น 3 3 4 9เพื่อมันมาเนาะพี่น้อง สามตัว แตกก็แตกบ่แตกก็คือบ่แตกเนาะพี่น้องเนาะก็จะได้ประมาณนี้เนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ ฮานอยของเฮาก็มีเข้ามีผิดอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันก็ ฮานอยมันจับยากไหมพี่น้อง จับวินในนี้ก็สิได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็กดให้กำลังใจนำเนาะพี่น้องเนาะผิดพลาดหม้องใดก็ขออภัยอย่างสูงเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ แนวทางหวยลาวกันต่อเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางฮานอยของเฮาก็สิพอไว้แค่นี้ก่อนพ้อกันใหม่มื้ออื่นเด้อพี่น้องกับมื้อนี้ก็ขอให้ปังๆเฮงๆมั่นๆทุกคนเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีจ้า